สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่องเกษตรพอเพียงเลี้ยงชีวีทุกคนทุกท่านนะครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนช่องของเราด้วยนะครับ ครับอยู่กับผมฟาร์มไก่บ้านไก่พันธุ์พื้นเมืองนะครับ มีพี่น้องทางช่อง YouTube นะครับได้สอบถามเข้ามา ว่าในการเลี้ยงไก่เนี่ยนะครับมีอาหารอะไรบ้างนะครับ ให้อาหารยังไงนะครับ ตั้งแต่ตัวเล็กๆนะครับไปจนถึงพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ วันนี้จะมาตอบคำถามนะครับ พี่น้องได้ถามเข้ามานะครับ ว่าการเลี้ยงไก่ของผมเนี่ย ให้อาหารแบบไหนนะครับ แล้วก็ค่าเฉลี่ยค่าอาหารเนี่ยนะครับต่ออาทิตย์ต่อเดือนเนี่ยประมาณเท่าไหร่นะครับ วันนี้จะมาตอบคำถามนะครับ ไปดูนะครับอาหารนะครับตั้งแต่ลูกไก่นะครับ ก็คือจะใช้สูตรนี้นะครับเนี่ยผมขึ้นเป็นรูปภาพไว้ให้นะครับ เบทาโกนะครับสองศูนย์สาม เอ นะครับ อ่าแล้วก็ อาหารพวกนี้นะครับก็จะเร่งโปรตีนให้ลูกไก่ของเราเจริญเติบโตได้เร็วมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ สำหรับอาหารทั่วไปนะครับเป็นข้าวธรรมดานะครับปลายข้าวธรรมดาที่หาซื้อตามโรงสีนะครับทั่วไปหาซื้อได้นะครับ ต่อมาก็จะเป็นข้าวโพดนะครับตัวนี้ก็จะเพิ่มโปรตีนให้ไก่ของเรามากยิ่งขึ้นนะครับถ้าตัวใหญ่ถ้าเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับไม่บดก็ได้นะครับ ตัวนี้ก็ใช้ได้สองกรณีก็คือทั้งบดแล้วก็ไม่บดนะครับ ต่อมาก็จะเป็นรำนะครับตัวนี้จะเป็นรำละเอียด ต้องไปหาซื้อมานะครับ ก็จะเป็นหญ้าหวานนะครับอิสราเอลนะครับซึ่งสูตรนี้นะครับผมปลูกไว้เป็นสวนนะครับ ก็สามารถเอามาให้วัวนะครับให้เป็ดให้ไก่พวกนี้ได้นะครับแต่ก่อนจะใช้เป็นมือสับนะครับเอามีดสับๆทุกวันนี้ก็พัฒนาขึ้นมานะครับมีเครื่องสับนะครับเครื่องบดหญ้านะครับก็สบายมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะฮะก็จะประมาณนี้นะครับอาจจะมีเสริมเข้ามาพวกต้นกล้วยนะครับบางทีเราไปตัดต้นกล้วยเราไม่รู้ว่าจะไปทำอะไรนะครับ แล้วก็มาสับสับสับบดบดนะครับสามารถเอามาเลี้ยงไก่พวกนี้ได้เหมือนกันนะครับเป็นสูตรลดต้นทุนนะครับ อ่านี่คืออาหารนะครับที่ผมใช้อยู่นะครับปัจจุบันนี้นะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับอ่าบางท่านบางพื้นที่นะครับอาจจะมีอ่ามันหมักยีสต์นะครับ พวกนั้นก็จะเป็นอาหารที่มันหายากนะครับบางที่จะไม่มีนะครับก็จะหายากยิ่งขึ้นนะครับแต่ผมเคยลองเอามาให้ไก่กินแล้วนะครับ ปรากฏว่าขนขึ้นช้ามากนะครับแต่ไก่ตัวโตนะครับยอมรับว่ามีโปรตีนสูงแต่ขนจะขึ้นช้านะครับก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกัน วันนี้ก็จะมาพาดูบรรยากาศนะครับว่า เลี้ยงไก่หนึ่งมื้อเนี่ยนะครับให้อาหารคิดยังไงนะครับ มีวิธีการให้ยังไงนะครับท่านผู้ชมคงได้เห็นส่วนผสมนะครับ ที่ผมได้ขึ้นไว้นะครับ เมื่อต้นคลิปเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็ผมเฉลี่ยง่าย ๆนะครับ ไก่หนึ่งตัว เป็ดหนึ่งตัวเนี่ยนะครับ จะกินข้าวประมาณหนึ่งกำมือ อ่าหนึ่งกำมือเราเนี่ยกำมือผู้ใหญ่เนี่ยนะครับดูที่กระเพาะเขาก็ได้นะครับ ถ้าเขาอิ่มกระเพาะเขาจะจะโตนะครับเหมือนกับคนนะครับหนึ่งกำมือก็ประมาณหนึ่งขีดอ่าคิดง่ายๆนะครับ ประมาณหนึ่งขีด ก็ห้าสิบตัวก็ห้าสิบขีดนะครับร้อยตัวก็ร้อยขีด ท่านก็ไปเฉลี่ยเอา อ่าไปเฉลี่ยเอานะครับ แต่อันนี้ค่าเฉลี่ยโดยรวมนะครับ บางตัวอาจจะกินเยอะกินน้อยก็นั่นก็คือลักษณะนิสัยของไก่แต่ละตัวนะครับ กินเร็วกินช้า บางตัวโดนเตะโดนตีก็กินไม่ทันนะครับ เราต้องยอมรับในข้อเสียส่วนนี้ด้วยนะครับ ค่าเฉลี่ยก็คือมีไก่ห้าสิบตัวก็ห้าสิบขีด นะครับ เราอาจจะประมาณเป็นอ่าอ่าส่วนผสมอาจจะเป็นข้าวสามกิโลกรัมนะครับ อาจจะเป็นลำหนึ่งกิโลนะครับข้าวโพดเอาหญ้าหวานมาใส่นะครับอ่ารำมาใส่แบบนี้คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ สูตรอาหารก็จะเป็นอาหารส่วนใหญ่จะเป็นลดต้นทุนนะครับท่านผู้ชม ถ้าเราจะให้ อ่าข้าวโพดเพียวๆข้าวเพียวๆอย่างเดียวนะครับ อ่าแบบนี้เกษตรกรนะครับต้องขาดทุนแน่นอนนะครับ เราต้องหาวิธีการก็คือให้ไก่เราอยู่ได้อยู่รอดนะครับ แล้วก็เราเซฟทุนเราไว้นะครับ เวลาขายเวลาจำหน่ายเนี่ยนะครับ มัน ก็จะเหลือกำไรมากยิ่งขึ้นนั่นเอง อ่าอันนี้เป็น อ่าข้อคิดง่ายๆนะครับ ง่ายที่สุดนะครับอ่าเพราะว่าไก่ต้องกินข้าวต้องกินอาหารนะครับ ยิ่งเราพยายาม ลดต้นทุนนะครับ ให้ค่าอาหารเราเหลือน้อยที่สุด นะครับ ให้ไก่เราโตเร็วเนี่ยนะครับ ถ้าทำได้นะครับ มันก็จะเหลือกำไรให้เรามากยิ่งขึ้นนั่นเอง นะฮะ อ่าค่าอาหารนะครับ มันก็ขึ้นอยู่กับ จุดจำหน่ายด้วยนะครับ บางทีเราไม่สามารถกำหนดราคาตัวเองอ่าเวลาไปซื้อเนี่ยไม่สามารถกำหนดราคาเองได้นะครับ บางพื้นที่ราคาน้อย บางพื้นที่ราคาสูง นะครับ ผมจะใช้วิธีการแบบนี้ก็คือ ประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์เนี่ยนะครับ จะซื้อมาตุนไว้หนึ่งครั้ง นะครับ ซื้อมาตุนไว้หนึ่งครั้ง แต่ละร้านเนี่ยเราก็ต้องไปเทียบดู นะครับ ว่าร้านไหนราคาให้ราคาดีนะครับ สามารถส่งเราได้ไหมนะครับ ถ้าเราไม่มีรถไปนะครับ ไปเทียบกันดูว่าร้านไหนให้ราคาถูกนะครับ ทั้งที่เป็นสินค้าเดียวกันเนี่ยเราก็เลือกร้านนั้นนะฮะทีนี้ถ้าเราซื้อกับเขาเป็นนานๆเนี่ยบางทีเขามีแถมนะครับ อย่างเช่นผมไปซื้อพวกรำพวกข้าวเนี่ยไปซื้อกับเขาประจำนะครับ เป็นเจ้าประจำเขาจะเกินมาให้ตลอดนะครับ ทีละสองกิโลบ้างสามกิโลบ้างนะครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็นข้อดีอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าในท้องถิ่นของเรารู้จักนะครับ รู้จักการประสานงานรู้จักการ อ่าสร้างเครือข่ายนะครับ สร้างองค์กรนะครับ เขามีรายได้เรามีอาหารมาเลี้ยงไก่เรานะครับ ได้ประโยชน์กันทั้งคู่เราซื้อเขาตลอดประจำแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นการโอบเอื้ออารีแก่กันนะครับ อันนี้ก็ซื้อมาไว้ทีละเยอะๆนะครับ ก็จะช่วย ลดต้นทุนเราได้ประมาณหนึ่งนะครับ ถ้าเรามีทุนนะครับ ซื้อมาทีละ สามสี่ กระสอบแบบนี้นะครับ มาตุนไว้นะฮะ ก็จะได้ส่วนลดในส่วนนั้นด้วยนะครับเขาก็จะแถมให้เรา สมมติว่าเขาอาจจะตั้งราคาขายนะครับหนึ่งกิโลเนี่ยยี่สิบบาทสมมตินะครับ แต่ถ้าซื้อเป็นกระสอบเนี่ยกระสอบหนึ่งก็สิบห้าโลยี่สิบโลก็จะราคาลดลงมานะครับ ถ้าซื้อเยอะก็จะถูกลง ใช้วิธีนี้นะครับ ก็จะช่วย ลด ได้นิดหน่อยนะครับ แต่ก็เป็นวิธีการที่ผมใช้อยู่นะครับ ตอนนี้นะฮะ ก็ค่าใช้จ่ายนะครับ ตอนนี้ สำหรับลูกไก่อย่างเดียวนะครับ ขึ้นอยู่กับจำนวนนะครับ ว่าเราอนุบาลเยอะอนุบาลน้อยแค่ไหนนะครับ ส่วนพวกพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เนี่ยก็ไม่ ไม่ถือว่ากินสิ้นเปลืองมากนะครับ ส่วนใหญ่จะไปอยู่กับค่าอาหารนะครับ ค่าข้าวโพดพวกนี้นะครับ ที่เราไม่สามารถผลิตเองได้ นะฮะ ส่วนรำส่วนอะไรเนี่ยผมมีโรงสีข้าวในครัวเรือนนะครับ ก็เวลานวดข้าวสีข้าวกินเองเนี่ยมันก็จะได้ส่วนนั้นมานะครับ แล้วก็เอามาให้ไก่พวกนี้ได้ด้วยนะครับ เป็นประโยชน์ต่อเนื่องกันมานะฮะ ก็ขึ้นอยู่กับวิธีการจัดการนะครับ ค่าอาหารหนึ่งสัปดาห์เนี่ยก็จะตกอยู่ ประมาณหลายพัน นะครับ หลายพันพอสมควร แต่ว่าซื้อมาแล้วนะครับ ไม่ได้ให้หมดในสัปดาห์เดียวนะครับ ก็จะเป็นสัปดาห์ที่หนึ่ง สัปดาห์ที่สองเผื่อไปได้นะครับ ซื้อมาเผื่อมาตุนไว้นั่นเอง นะฮะ ก็นี่ก็คือ อ่าเลี้ยงไม่เยอะนะครับ พี่น้องต้องบอกว่าเลี้ยงไม่เยอะนะครับ อาหารพวกนี้เราสามารถทำกินได้ในครอบครัวนะครับ เอาไก่พวกนี้ไปเชือดไปชำแหละ ไปเลี้ยงครอบครัวได้นะครับ มีคนมาซื้อเราก็ขายได้นะครับ เป็นทุนหมุนเวียนให้เรานะครับ ขายได้จริงๆมันเริ่มตั้งแต่ไข่ไก่เลยนะฮะ มีคนมาซื้อไข่ไปกินแบบนี้นะครับ ก็ขายได้นะฮะ เป็นข้อคิดง่ายๆก็คือ เลี้ยงนะครับ ก็จะมีอาหารอย่างน้อยๆเนี่ยมื้อละหนึ่งกำมือนะครับ ถ้าให้เช้าให้เย็นก็เป็นสองกำมือนะฮะ ประมาณนี้นะครับ เลี้ยงไก่ไม่เกินนี้แน่นอน นะฮะ นอกจากว่าท่านจะให้เร่งน้ำหนักไก่นะครับ ให้เยอะให้ กองไว้เลยนะครับ กินหมดไม่หมดเขาจะคุยจะเขี่ยทิ้งครับ ก็ เสียเงินค่าอาหารทิ้งเปล่าๆนะครับ แบบนั้นก็จะให้ปริมาณที่พอเหมาะนะครับ ว่าไก่ของเราเนี่ยคำนวณแล้วนะครับ ก็มีประมาณกี่ตัวนะฮะ ให้แล้วเขากระเพาะเขาอิ่มหรือเปล่านะครับ วิธีการเลี้ยงก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับฟาร์มไก่พื้นเมืองนะครับ ราคาตอนนี้นะครับ เท่าที่ขายได้นะครับ เขารับซื้ออยู่ที่แปดสิบบาท นะครับ แปดสิบบาทนะครับ ท่านผู้ชมฟังไม่ผิดนะครับ แต่ก่อนขายได้หลักร้อยนะครับ ร้อยกว่าด้วยซ้ำนะครับ ในช่วงที่มันโควิดยังไม่มา แต่ทุกวันนี้ต้องยอมรับนะครับว่าราคาลดนะครับ ทำยังไงล่ะเราถึงจะอยู่ได้นะครับ เราก็ต้องลดจำนวนการเลี้ยงลง นะครับ การตลาดก็ต้องลดลงนิดนึงนะครับ อ่าเพราะว่าตอนนี้หลายๆพื้นที่นะครับ บางจังหวัดที่ระบาดหนักๆปิดตลาดนะครับ พ่อค้าแม่ขายเนี่ยขายของไม่ได้นะครับ อ่าก็ต้องจำเป็นต้องหาวิธีการใหม่ๆนะครับ อ่าก็ต้องขอขอบคุณนะครับ หลายๆท่านที่ได้ให้ข้อคิดแล้วก็ให้คำถามเข้ามานะครับ มันก็จะเกิดเป็นปัญหาแล้วก็นำมาแก้ไขนะฮะต้องขอขอบคุณผู้ที่มีความรู้นะครับ ได้คอมเมนต์แลกเปลี่ยนข้อความรู้กันเข้ามานะครับอย่าลืมให้กำลังใจกันนะครับ กดติดตามกด Subscribe ช่องเกษตรพอเพียงเลี้ยงชีวีไว้ด้วยนะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่วิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับ